สบายดีพี่น้องสบายดีเอฟซีสุขสุขคนเด้อพี่น้องเมื่อนี้มาพบกับท้องบ๊อบบีไซด้วยเด้อเมื่อนี้ฝนตกคือเก่าเนาะพี่น้องแต่ว่าฝนตกกับโบแห้งฝนกำลังเดิมมากมันกำลังไหลมาพี่น้องค่ะป้าพันฝนตกกับเซีนเด้อพี่น้องเอ้ยอันนั้นเฮามาอยู่ทางนอกกับดุขาเนาะพี่น้องเนี่ยพนตกะคืนนี้พี่น้องเงียบเงียบมา ว่าด่างคล้ายเขาสกเข้าซาชัดพีน่น้องทั้งพนตกมาแต่บ้านตุกตัวแห้งนะพีน่น้องเมื่อกี้อยากเห็นแบบมันตกแบบอยู่บ้านท่านอาอาอาลงมาพีนา่น้องท่านอยู่น,น,น,นี่ก็ถุกเช้าสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะมันเหาะนากเดินผ้าเมื่อกี้คขั้นฝนตกแห้งเมื่อกี้อยาเสีผ้าเขาแล้สวัสดีค่ะก่อนว้าเดี๋ยนี้มาดูเดีนี้ม,มามอโอ้ย เอาเพินมานอนตากคดมข้างนอกว่าพี่น้องอยู่ในนี่จะหอนแต่เปิดพระรุมเปิดพัดลมเลยสวัสดีค่ะก่อนสบายดีเบิงพี่น้องให้หมื่นสื่อแวะมาทำพิีเพิ่นทุนหวยเพิ่นบ่เคยดูดมันเดือนนี่ก็ใครแน่วะแค่เหน็บวะวะแค่เหน็บหรว่าตาบ่ใครแน่บหรว่าตุกทีนี้บ่จะยังมาเที่ยวไทยจะยังมาเป็นข้าวกรุงเทพปะหนุกอ่ะ มันที่ชัดเจนหมอหนักขนาดไหนพี่น้องแม่หันบ๊อบบี้ไปสื่อเพื่อนกระทำมาอันนั้นเท่าไหร่แจ๊คเือนสองเดือนเนาะพี่น้องเพื่อนดูเพื่อนเคยดูเตานุ่มตัวนี้แน่พี่น้องเพื่อนมาดูมัเนี่มันใหญ่ได้เตานุ่มมันเต็มปากเต็มคำมาเนี่แบนน้อยน้อยนึงเพื่อนก็ได้แต่มาเตานุ่มตัวนี้ที่เพื่อนหมักเนาะมันดูดออกว่าแห้งขนาดไหนมาเพื่อนกระลังดูเตียังนอนหมอตื่นแต่หึ่งนะเนาะ คนสิโต๊ะหรือไปหาหมอคือบ้านไนนอนเบื่อพี่น้องเลยไปขึ้นรถก็นอนอยู่ห้องหมอก็นอนดูโรคพยาบาลน่ะพี่น้องว่าเบเอานุ่มให้กินนต่ก็นอนเด้อเพราะว่าไปหาหมอแต่หมอเพิ่งกับปวดยัง้ยงหายแต่ออกมาเพิ่งกระนอนคือเก่าพี่น้องแต่ว่าเพิ่นเย็นเพิ่นมาเย็นเพิ่นบอมากขอนนะดูว่เปลนอยู่กรุงเทพกับชิมิเสียงรถเสียงเงี้ยงไนแหละนั่นถึเนาะ มือนีแตาหมดจะไปดงเรื่องพี่น้องเพิ่นไข่เพิ่นบ่สบายพี่แม่เอาเพิ่นมานอนเอาเ๊ดฝนร่มก็ได้ขนะเอ้ยครูจ่อยกันยหญ่มามื้อนี้เด้อพี่น้องกันยหายมาทถาสซีถาดยังแต่ว่าน้องนิ้วเพิ่นก็กลับไปหาไปกับแม่เพิ่นมื้อวานมึงบ้านนี่พี่น้องเพิ่นเมื่อกับแม่กับพ่อเพิ่นเนาะ Hoặc những con nhạy để bạo động để bảo đường sao đạn sao nhắn đẹp loại đấy để nó kì ngon huy hoặc được là do nóng gần như nóng gần nóng gần như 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 นอนชานอนเน,นอนอนเน,นอตาติดเชื้อตาแรงเมื่อปีหนอเขินกันยาหยดยาหยดกันคือเมือนนึ่งซี่เื่อแะวกับอ่นาน้นวียงว่ายาขี้ผึง้งพี่น้องตกลงมากเลพี่น,อออนอออ้องแห้งตืบเลยเด้อหนึ่งเด้อแห้งติบเลยเดือดช่า่ะพี่น้งแต่ว่าทากนาแน่แปมมือตกแห้งกว่าเด้อพี่นอ้อ Nó khổ khổ lắm thì họ bạn ấy, Nói với con tốt nè Này hai hết hai ngàn Cái ba hết đây, oh, Cái ba dù không thêm Mình thêm không Cái đứa Cái này, cả sự hết phổ Em thao chào Con này, này hết thưởng hết ngàn Con tốt Mặc kệ nữa Thôi nè này

นังนิ่งมากองเมื่อพูดจเอกดเหอไปวันเท่ายู่หมดเนาะแั้นต้อมมแต่มันเมื่อเต้ยเนาเมื่อเตยไม่สรงอย่าต้องให้แม่ไปมากเอา Kênh mô hình đẹp hơn nữa. Hoppeloi bèp không có tiếng kể tất cả mọi người. Hãy đọc. Say vợ chồng. Hoppeloi. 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 Hoppeloi

ลกแง่เลยน้องเลยน้องก๊มาก็เรือโบเ็นมาแล้นไปอยู่น้ำเนยนะวพาบอค่ะมันมาทางไหนคนไปเขาต่๊มันดกทมักลางบอนเนี่ยมันดิวกีย

น้งเแห้งเลยอะอร์ด้านกงอ่นละเดือดานเขาก็เ้ามาจนสิอาความเหความบ้าที่หมืบ้านมือฮาจะเห็นต้งแห้งมือนเนาะูบ้านบ้านนั่นสแห้งนะคะ Quay. À, à. Ở gì cả đọc. Thế thế. Thế thật. là thuốc rồi bây này. đi à cái này chẳng ถ้าขวดเอาไปใสาั้วเอาใสนีน่ยไปน้ำีดน,น้ำหนักนโอ้คนไทยนี่แคาเจ้าไว่าเขาสะอาดนะ่ว่าเขาสะอาดซงสะอาดเป็นกัสะาด่บาคโตก็ก็บฝาวุปกรณ์มาอไไอ้ทีดินมันไปนํามันขะนยังไปน้ำหนักเดนหนานจะผ้าอะไรไ,ได้มันจะสบาย เดเออเลยค่ะสวัสดีค่ะเด็กอออะไรเ่ด็หาหมอคนเรารอกไม่มีครยิแต่ว่าไม่มีไม่มีวน่ไม่มีม่มีนมาปคบว่ามีมีอันนี้ไม่มีมีมีคือมันถือคนไทยเขาเอินมีมีแม่เนาะ มีมีอันน min, ี้ห no, ้างยังเงินมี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 โวคมมีมีอันนี้มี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 ยิแต่ข้แมมีแมมีมนะมีมีาอื่นเีาวเป็นมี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 แต่พี่อ่ะล้วจากข่อยก็เอือจอยเอือจอยยังม่อยู่คนข่อยยังโมจาก เ้าเรนการเว่าเขาเอาพ่อเขาาเอาเอกันละเจ้าะือไยเกินมากาะดีเนี่ยแล้วจะเนี่ยิ้มแบบแบบแบบวัน้าตอนออกไปขออาหามันกินนะมันอยากนอนเม่อ้ามนตื่นดุนไะต้องเอานุ่มให้กินนุ่มตัวไหนหรือเปล่า บนโต๊แกแม่หัหลเรด็จอยังพูดใหเหนีนม่สิพ่มาเขาเป็นถุเป็นหมอจิ้งจกิี่ะของขาววเดอรนของขาวเดกเดียวเ็ยังกับพ่แต่ของขาวนะ พี่้มันะเด้มอย่าเนอดหนึ่งเลยอไหเห็นบอกมันมุนหัวไปว่านน่เขาก็ทมอ่ะคนแถวหนันไหนคนไปท่าดุไปมมอเขาว่านั้นอยู่บ่เอาเอาน้องตะแคงเอาเอาน้อง

ซือใหม่เด้นอตาเน่านอเมันหนักเนาะเนี่ยข้นจะโต๊ะมันแห้สิดดเห่ยมันเสียบเสียบลงขาคู่จอยมากเนาะเป็นหนึ่งขวหนึ่งงาคู่ดจอยมากแต่เนาเอมากุมขุมอ่ะอาเจอย ก็สัดีอย่างเี้ยเลยไปดีเด้ออุ้ยแบบนี้เหรอยเรื่อยนตกนึ่งขาวถ่ายเจยเพราะเป็นถ่าดอกมะมาหอเฉยๆแป๊บเดียวนุ่งขาวมันอ่อน เขาเขาไหมเขาว่าเขาไหมเขาไหมกับเขาตัวเขาซื mm ้อต้องซื้อมาคุ้มใจมาถ้าสีมาจ้างไพ่มาเป็นยังเพื่อสิอได้นะยุกรุงเทพฟ ออกมาตะดาดใต้ไ,ไปกับขาโดดแท็กซี่ประมาณันทีโดดนเองกับโมเนต์ยากกัเป็นพันกว่าพันกว่าสองพันกวนะ่าดังไหม

่อแเดอเขาเนเขาเขาาเหนร้นเนียวเลยกินเงียวเงียวอย่ใส่ไปสิเป็นหูแล้วเปิดปรล่มนะบ่อเขาไปมึงามินมินโคตรมินมึง้านี่จากขอความซึ้มาแต่เช้ามันเหมือนทับเอด้หมื่นี่มันมีไแต่เรื่องว่าถิแม่ยูอะไรัง่องไหนท่าซีแล้วก็ต้องข้าไอเสียดยา่าเสือ เขาว่าสีแบบเจ้มินมาแต่แสงสาวก็อีม่มีแปะเดี๋ยวข็ไปอาบน้ำก็มินมินโคตรมินนี่จไงบตอนเขาไปตอนเขาไปตถานยังบอกปัญหาเห็ดน้ออะไร กเยอนีน่นค้มองถ้าใ้รี่นาทยประทานเนาะอยู่กับหนึ่พี่น้องเลยยาเนี่ยตามหมากแดงกินเนาะตามหมากแดงกินไหนก็กินเขาตอนกินเขาก็ไปทาไทยพี่น้องก็พรมีค้ากล่องเแลวค้ากล่องมามาหน้าพ่อี๋ถามบ่อปีด้อยู่าพ่อบี๋จะไปซื้อค้ากล่องมาเนาะเช้าไม่มีพป่นนอนพี่น้องมึงยาพูดยังกินมากเนาะ กินีนะยูนิเอเด้อเพิ่นมาเพิ่นก็มีได้กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนบ่ได้สโซบริยังเลยพี่น้องสอบมื้อเดียวก็คือมื้อบอบบีซื้อแบมาให้บ่ให้ดูดรควดนุมันไ้พี่น้องอันนี้ก็เงี้ยหน่หน่อยนึงมากนี่ป้าตยากระตื่นตื่นหนูขี้นุ่มนะก็นับในพี่น้องนับกันบอบบวเบาคนก็เอารับเสนอเนาะเพิ่นเย็นแล้วบอบบีพาไปเบิ่งของครูจ่อยจังหน่อยเพราะว่าอันนั้นยังว่า อันน <ination> <B ạn goodbye> ั ê, đ đ wij, ้นกจอยเป็นเขาหน้าเป็นดอกนอกหนาแล้วก็ต่อเป็นขาหน้านเป็นของเนทางนั่นแหละเอมาูน้อเนื้อืเ้อปดยก็ถามว่าปีเหานนั่นกับปะดียกปนใดเนาะแต่สีดีขืนมัน็สีม็นเเพื่ว่าส่วนยังกินนมบ่ปีหนึ่งเดือนเท่ากกินนมบาปี่เดอนไปงนอน้นเวก็ับเองเสียงบอก อนว่าบิสิทธาคนนี้มันโสมันฮะมันโสออกกแต่พอเห็นมันโอบงสาวนี่ในตู้ในต่างกับเออมันโอมันมันเห็นเงินด้อยหนึ่งแ่นแต่ว่าเงิ รอยน, 1941, น Catholic ึ่งในดินสะบ่ะมอมันก็กระปาสีเอานะมันกรสีเอาจะกระงกเงิลภัยจะเบ่าเออมันก็อยู่ชายสามก็ไปหาแต่มันกระสะเลยัวกระดูกเก็บชายสานะหัต้อนคือจาหัสก็กดมั่วจนมันได้เ่นแบละเออมันเก้งอนีเนาะอ๋อุดยันอกยอยู่ขนยินได้สภาาพไปบุง เขากระลังมาเปุ๊เขากระลังมาต่อสายสุดซ้ายผ้าอีเนี่พี่น้องเปลี่ยนซ้ายผ่าเปลี่ยนตอนบ่ตัวสิเปลี่ยนยังได้เห็นตึ๊ดตึ๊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 อันนี้มันเกิดยังไงยังไงเจ้าเพิร์นวาเปลี่ยนยังเไงนมาแต่ซ้ายคือซ้ายผ่าเพิร์นมาเพิรนไปขอไปกินเข่าก่อน เปิ้ลเห็ดตังหลังเปิ้ลเห็นติสังค่ะไหนสื่อซีมาธาถ้าเป็นอย่ามาสีธาเองมาสีธาเองก็ซีอีหยังนะว่าวเรามาสีธาเองก็ได้เราก็ได้จาดคุณธาเลยเนาะมือนี้ววันยังวะเหนียวันอังคารมนียวันบัานซุกมันแม่บอกน้าแตวันเสาร์วันอาทิตย์พุทนจะไันทร์ยัามาอยู่รูดอ่ะเนาะเออ นี่หน้าตาก็ดีเลยแม่ต้เสร็นี่ก็ติดแอร์ได้นี่สุดออกสุดขาละติดแอรก็ติดแอนะึงใครเอาสคนราบตกลงเดิน้อย่างเดทางคองเก็บมาแน่ลเนาะตัวนี้หนกัน่แน่นตนบอดีล คองขาองนาะเมืยาเพิ่นเห็ดสังเดี๋ยเพิ่นทาสีบอบบ้สิสีกางามาวบองาไปไปนนบอบบีกบหองก่อว่าไเเสียงจะเอให้ละหึ Rồi rồi. Rồi rồi, hay hả ba quang quang Đôi À, đùi cho cái nút in đôi Đôi độ Đôi Rồi rồi. đôi Rồi rồi rồi. Ao. Này giật lát. Đừng có con đó